วันนี้ครับผมจะมาเดินทัวร์ย่านคนไร้บ้านที่อันตรายที่สุดในอเมริกาครับ แล้วก็
We step in.
ชุมชนนี้ชื่อว่า Skid Row ครับ มีพื้นที่ประมาณ สิบ ตารางกิโลเมตรครับ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากใจกลางเมือง Los Angeles ครับ ชุมชนนี้ดูเหมือนจะห่างไกลความเจริญเหลือเกิน ย่านนี้มีอาชญากรรมเกิดขึ้นบ่อยมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธปืนหรือว่าการใช้มีดแทงกันครับ หรือว่าจะเป็นค้ายาเสพติดมากมาย มีแก๊งอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ด้วยครับ ตำรวจต้องคอยติดตามลาดตระเวนอยู่บ่อยๆครับ ไม่เว้นแม้แต่พลเมืองดีก็ตามครับ คนนี้เขาขายอาหารอยู่แถวข้างๆครับ ก็โดนจู่โจมเหมือนกันฮะ โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนคนเอเชียสามคนนะ <laughs> เป็นคนฟิลิปปินส์นะฮะ เราจะมาเดินท่องเที่ยวครับ เดินแถวแถวแถวเนี้ยดูว่า มันเป็นยังไงครับชีวิตแถวนี้คน Skid Row ครับ เป็นที่ที่อันตรายที่สุดก็ว่าได้นะครับ ที่อเมริกาเพราะว่ามี homeless เยอะมากครับ โอเค เราจะไปกันฮะ เราจะซ่อน camera GoPro ไว้ที่หน้าอกครับ เพราะว่า เดี๋ยวกล้องโดนขโมยฮะ ไป ถามว่าทำไมต้องซ่อนกล้องครับ เขาจะมีเรื่องกับเราครับ ถ้าเขาเห็นว่าเราถ่ายเขา
Don't film me, homie. Don't put the camera on me.
เราก็ต้องเดินกันอย่างระวังครับ เพราะเราเป็นคนเอเชีย ถ้ามีเจ้าถิ่นเขารู้เลยครับว่าเราเป็นคนนอก เดินมาสักพักจะเห็นหลุมอุกกาบาตเยอะมากครับ เป็นอุจจาระคนครับ
คือไฟไหม้เนี่ยเป็น
เห็นได้ทั่วไปเลย
เดินผ่าน We're walking through human shit, bro.
ถ้าผมรู้สึกอันตรายเมื่อไหร่นี่คือจะเอาเสื้อปิดกล้องไว้นะฮะ ให้เขาไม่เห็น
Check ain't white. Check ain't white. You gotta get in there to get a check.
อพาร์ตเมนต์ข้างๆนี่ก็ดัดแปลงให้เป็นบ้านคน homeless นะครับ อยู่ฟรีฮะ ถามว่าทำไมผมต้องมาเดินกันแถวนี้ครับ เพราะว่าผมเป็นคนอยากเปิดตากับสิ่งใหม่ๆครับ ผมอยากเห็นคนบนโลกที่มีชีวิตแตกต่างไปจากเรามากๆครับ แล้วก็เรียนรู้อะไรบางอย่างจากการเห็นสภาพแวดล้อมแบบนี้ครับ จุดกำเนิดของย่านนี้ครับ มีตั้งแต่การที่อเมริกาได้ดินแดนแคลิฟอร์เนียมาจากเม็กซิโกครับ แล้วก็มีผู้คนอยากอพยพมาอยู่ฝั่งนี้กันมากมายครับ แต่หลายคนก็พกมาแค่ความฝันครับ ไม่ได้มี plan ว่าจะประกอบอาชีพอะไรเลย บริเวณนี้เองครับก็เป็นทางสิ้นสุดของรางรถไฟครับ ที่คนที่ลงมาจากรถไฟแล้วไม่มีที่อยู่นะครับ ก็จะมาชุมนุมกันอยู่บริเวณนี้นั่นเองครับ ระหว่างที่ แอล เอ ได้ขยายใหญ่มากขึ้นครับ ก็มีนักผังเมืองครับ เขาได้กำหนดบริเวณบริเวณนี้ครับ ไว้เป็นบริเวณที่จะจำกัดแล้วก็กีดกั้นครับ ไม่ให้คนเหล่านี้เขาออกมาปะปนกับความเจริญครับ รั้วที่ใช้กีดกั้นครับ ก็เห็นกันได้ทั่วไปครับ ไม่ให้คนออกมาปะปนกับย่านคนรวยได้ครับ เมื่อเวลาผ่านไปประมาณร้อยปีครับ ก็เป็นปัญหาเรื้อรังอย่างที่เห็นในปัจจุบันครับ แล้วเราก็กำลังเดินอยู่ขอบๆของบริเวณนี้ครับกำลังเดินเข้าไปในใจกลาง
I mean, there's shops open right here, so it could not be that bad.
ถ้ามองไปไกลๆก็จะเริ่มเห็นชายแดนเต็นท์ครับ มาเป็นแถบเลยฮะ
ใช่มีมีรถตำรวจเขาแบบวิ่งวนอยู่บ่อยมากครับคือแบบจะเห็นแบบสองนาทีเห็นคันหนึ่งรถตำรวจนะ เพราะว่ามีอาชญากรรมเกิดขึ้นบ่อยนะครับแถวแถวนี้ มีการแบบเอามีดแทงกันหรือว่าเอาปืนยิง โดนยิงกันเสียชีวิตฮะอ่ะข้างหน้ามีรถตำรวจอยู่นั่นสามคันติดกันพอ Is that three cops car right there?
Yeah, three.
Three? <laughs> Why are they three?
Yep.
Okay, this way. Um,
Probably going straight.
yeah, I think we should go.
Going straight?
Yeah. เท่าที่ดูเห็นก็มีคนขี่จักรยานไปเรื่อยๆงั้นเขาจะอยู่กันเป็น community เล็กๆ แล้วก็ปั่นจักรยานไปนู่นนี่ เนี่ยครับเป็นเต็นท์เต็นท์แบบนี้หาได้ทั่วไปเลยฮะใน แอล เอ นะครับ แต่ว่าแถวๆเนี้ยมันมีเยอะเยอะกว่า ถ้าเห็นข้างๆของผมเนี่ยก็คือเหมือนกันฮะ
นอกจากนี้ครับยังมีศูนย์บริการให้อาหารฟรีครับมารับอาหารได้ครับ แล้วก็มาอาบน้ำมาซักเสื้อผ้าชาร์จแบตครับนู่นนี่ทำให้คนบริเวณนี้มีชีวิตต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องประกอบอาชีพหลัก โอ้เขามารอคิวรับอาหารกันอยู่นี่หว่าเหมือนเป็นศูนย์อีกศูนย์หนึ่งนี่เห็นแบบมีศูนย์ service หลายศูนย์มากนะบริเวณนี้
Oh, they're playing basketball. เท่าที่ดูเนี่ยปัญหาคืออะไรไม่รู้นะ คือแบบน่าจะเป็นเพราะยาเสพติดหรือเปล่า แต่คือถ้าถามว่ายาเสพติดทำไมเขาถึงไปใช้ยากันล่ะฮะทำไมเขาถึงติดยา อาจจะเป็นเพราะปัญหา mental illness หรือเปล่า พยายามหาต้นตอปัญหาแต่ว่ามันมีหลายอย่างมากที่ทำให้คนมารวมกันอยู่ที่จุดจุดนี้ อันนี้เหมือนเป็น Is this home homeless shelter right here?
You notice there's like a lot of police.
Uh, yeah.
See, look at the amount of police cars here.
This is homeless shelter, right?
Let's move our shit.
ไม่ว่าจะเดินผ่านใครแล้วมีใครตะโกนอะไรเข้ามาครับ อย่าหันไปครับ อย่าทำเป็นมีเรื่องกับใครฮะ เดินต่อไปครับ จงเดินไปข้างหน้าครับ
เมื่อกี้เดินผ่านกลุ่มกลุ่มใหญ่มากคือแบบไม่อยากเปิดกล้องไม่อยากเอากล้องออกมาให้เขาเห็น เพราะว่าเหมือนมีคนเขาตะโกนตะโกนไปกันมาเรียกเรียกใครไม่รู้เหมือนจะหาเรื่องเราหรือเปล่าไม่รู้ แต่ตอนนี้ออกมา ออกมาจากเมื่อกี้แล้วดู โล่งขึ้นปลอดภัยขึ้น เนี่ยเท่าที่เห็นนะฮะคือ มีไฟไหม้เยอะมากดูตึกตรงนู้นมีรอยไหม้อยู่ใช่ปะ Bro, I feel like
You feel dirty as every step you. I had the feeling she was like a normal person that just had a mental breakdown.
อืม
สำหรับถนนที่อยู่รอบๆบริเวณนี้ครับ ก็เป็นย่านต่างๆมากมายครับ
แต่ Dude, I wonder why these stores are, are here though. Like
It's the fabric district where they sell the raw material of fabric or whatever's processed of it, but it's not yet clothes.
ก็เหมือนประมาณย่านพาหุรัดแถวแถวไทยนะฮะ
เดินมาสักพักครับ เราก็มาอยู่ที่โรงแรมหลอน Cecil Hotel ครับ เป็นโรงแรมที่มีการถูกฆาตกรรม แล้วก็มีคนตายอยู่มากมายฮะ เคยออกสารคดี Netflix เคสเคสนี้ครับ เป็นนักท่องเที่ยวสาวที่ถูกตามหลอนด้วยอะไรบางอย่าง หลังจากอาการนี้คนก็ไปพบศพเธอที่แท้งน้ำบนดาดฟ้าของโรงแรมนี้ครับ เธอกดลิฟต์ทุกชั้นเลยครับ แต่ว่าลิฟต์มันไม่ไปด้วยสาเหตุอะไรบางอย่าง
คือเท่าที่ดูเนี่ยครับพวกถนนที่ติดติดกันเนี่ยมันก็เป็นย่านปกตินะฮะมีร้านอาหารร้านช็อปนู่นนี่นะฮะ
Oh, there's pizza over there. Should I try that?
Which one? What is it?
Razo.
Oh, we can walk in there. See.
Uh, let's go get pizza.
You order something?
I order uh, apple pie.
Which is actually nice. Holy God. Mm.
ถ้าร้านอาหารที่จะอยู่ที่นี่ได้ต้องอร่อยจริงๆครับ <laughs> เพราะว่าต้องพึ่งพาคนข้างนอกที่จะมากินที่นี่โดยเฉพาะ
เริ่มจะดึกแล้วครับ นี่มันประมาณเกือบหกโมงแล้ว เพราะว่าตอนกลางคืนแถวนี้มันอันตรายฮะ เดี๋ยวเรากลับรถกันดีกว่า ขอบคุณมากที่ติดตามนะฮะคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ